สวัสดีค่ะธิดานาคีวันนี้จะนำเคล็ดลับเกี่ยวกับการขอพรองค์ปู่ย่าพญานาคยังไงให้สำเร็จโดยเร็วนะคะ เคยไหมคะที่ไปขอพรองค์ปู่ย่าพญานาคกันแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะต้องขอยังไงถึงจะสำเร็จหรือท่านจะรับรู้ได้ยังไงอ่ะวันนี้ธิดานาคีมีคำตอบให้นะคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ให้นึกถึงเวลาที่เรามีบัตร เอ ที เอ็ม แล้วเราเดินไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ปรากฏว่าเราไม่รู้รหัสที่จะกดบัตร เอ ที เอ็ม นั้นก็เหมือนกันค่ะ แต่วันนี้ทุกคนเมื่อรู้เคล็ดลับที่ธิดานาคีจะบอกต่อไปนี้แล้ว ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะคะว่าการขอพรปู่ย่าพญานาคนั้นจะไม่สำเร็จ เพราะธิดานาคีเคยทำมาแล้วค่ะ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือปาฏิหาริย์โดยที่เรา เองก็ไม่ทันตั้งตัวนะคะ ฟังให้ดีนะคะ ว่าเคล็ดลับหรือปาฏิหาริย์นั้นคืออะไร นั่นก็คือเวลาที่เราไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเลยก็คือเหมือนตัวเราเอง ไปไหว้พ่อแม่ ไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่าพ่อแม่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราไปกราบไหว้นั้น ท่านชอบอะไร และท่านไม่ชอบอะไรนะคะ พอจะนึกกันได้ไหมคะ พอจะจินตนาการตามธิดานาคีได้ไหมคะ ว่าท่านชอบและไม่ชอบอะไรนะคะ สิ่งที่เราที่เป็นลูกหรือว่าเป็นบุตรหลาน เป็นลูกหลานก็ดีนะคะ นาคีนาคาทั้งหลายนะคะ สิ่งที่เราไปขอพรท่านนั่นก็คือการที่เราไปอ้อนท่านนั่นเองค่ะ การอ้อนวอนขอพรองค์ปู่พญานาคก็คือ การรำถวายท่านค่ะ บางท่านคิดว่าการรำถวายเป็นเพียงบริวารเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ตัวฉันเป็นบริวารที่ใหญ่โตไม่จำเป็นที่จะต้องไปรำถวายเป็นนางรำก็ได้ ขอบอกเลยนะคะ ใครที่คิดแบบนี้คิดผิดเลยค่ะ เพราะท่านชอบคนที่ไปรำถวาย ท่านชอบคนที่แต่งตัวสวยๆงามๆ ชอบของสวยๆงามๆค่ะ อย่าลืมนะคะ พญานาคเป็นภพภูมิที่ดูแลขุมสมบัติชอบสิ่งสวยๆงามๆ โดยเฉพาะการร่ายรำ และบางคนรำไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องไปฝืนนะคะ ตั้งจิตตั้งใจซ้อมรำด้วยตัวเองดีที่สุดค่ะ ไม่ต้องไปร่ำเรียนที่ไหน เพราะธิดานาคีเคยเจอกับตัวมาแล้วนะคะ เคยไป เรียนรำก่อนที่จะไปรำถวายท่าน แต่ ปรากฏว่าในวันที่รำจริงๆนั้นกลับเป็นท่าร่ายรำที่เราไม่ได้เตรียมไปเลย และเราเองก็ไม่สามารถที่จะฝืนธรรมชาติได้ เพราะฉะนั้นการตั้งใจและตั้งมั่นทางจิตที่เราจะไปรำให้กับท่านสำคัญที่สุดค่ะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเคล็ดลับการอ้อนวอนขอพรองค์ปู่พญานาคง่ายนิดเดียวนั่นก็คือการรำนั่นเองและเพลงไหนที่จะทำให้รู้สึกว่ามีพลังที่สุดรอฟังกันในคลิปต่อไปแล้วธิดานาคีจะมาบอกนะคะว่าเลือกเพลงรำให้ถูกท่านก็จะได้โชคกลับไปเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะฝากติดตามฝากกด subscribe ในช่องธิดานาคีกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ